เอาหัวข้อต่อไปนะครับในเรื่องของค่าสัมบูรณ์ นะครับ ดูนิยามบอกว่าให้ a เท่ากับ ให้ a เป็นจำนวนจริงใดๆแล้วค่าสัมบูรณ์ของ a จะเท่ากับ a เมื่อ a มากกว่าศูนย์ก็คือ a เป็นบวก a เท่ากับศูนย์ถ้า a เป็นศูนย์แล้วก็เท่ากับลบ a ถ้า a เป็นจำนวนลบหรือน้อยกว่าศูนย์ ความหมายเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือหมายความว่า ถ้า ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนจริงใดๆก็ตามผลที่ได้ย่อม เป็นบวกเท่านั้นหรือศูนย์ นะครับ อ่าดูทฤษฎีบทนะครับทฤษฎีบทที่สิบ เมื่อ x และ y เป็นจำนวนจริงนะจะได้ ข้อหนึ่งค่าสัมบูรณ์ของ x เท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของลบ x ข้อสองค่าสัมบูรณ์ของ x คูณ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x คูณค่าสัมบูรณ์ของ y ข้อสามค่าสัมบูรณ์ของ x หารด้วย y เท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ x หารด้วยค่าสัมบูรณ์ของ y โดยที่ y ต้องไม่เป็นศูนย์ นะครับแล้วก็ข้อสี่ ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ y ลบ x แล้วก็ค่าสัมบูรณ์ของ x ยกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสอง ทีนี้ถ้า x บวก y และหาค่าสัมบูรณ์สลับกันไม่ได้ มันจะได้แต่ไม่เท่ากับนะครับก็จะเป็นค่า ค่าสัมบูรณ์ของ x บวก y น้อยกว่าหรือเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ x บวกค่าสัมบูรณ์ของ y จดไม่ทันหยุดเอาเอง นะครับ ค่าสัมบูรณ์นักเรียนเรียนแล้วนะครับตอนม.ต้นดังนั้นก็ถือว่าผ่านง่ายๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการพิสูจน์ ซึ่ง เราคงไม่เหมาะกับการพิสูจน์อยู่แล้วนะ ดังนั้นก็ขึ้นหัวข้อต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของการแก้สมการและอสมการในรูปของค่าสัมบูรณ์ ทฤษฎีบทสิบเอ็ดบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงบวกแล้วเซตคำตอบของค่าสัมบูรณ์ x เท่ากับ a จะเท่ากับ a หรือลบ a แสดงว่ามีสองตัวคำตอบมีสองตัวก็คือ ตัวที่เป็นบวกกับตัวที่เป็น ลบนะครับ อ่างั้นไปดูตัวอย่างนะจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้นะครับ สมการจะง่ายหน่อย จะตรงตัวเลยตรงตัวเลย ข้อหนึ่งค่าสัมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับห้า วิธีทำ มีเสียงหมาเห่าด้วยเว้ย ค่าสมบูรณ์ของ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า จากตัวนี้โดยบททฤษฎีบทเมื่อกี้ เราจะได้ว่ามีสองค่าถูกไหม ก็คือจะได้ว่า ก้อนนี้ทั้งก้อนจะเท่ากับ ฝั่งนี้ที่เป็นบวกกับที่เป็น ลบถูกไหมดังนั้นก็จะได้เป็น ค่าอ่ะโทษ จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า หรือ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ลบห้า โดยคำตอบนะครับจากทฤษฎีบทใช่ไหมค่าสมบูรณ์ของ a เท่ากับ a แสดงว่าได้คำตอบคือ a และลบ a งั้นจากทฤษฎีตรงนี้เราก็เป็นค่าสมบูรณ์ของ x ดังนั้นก้อนนี้คือ x ห้า คือ a ดังนั้นจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า หรือ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ ลบห้า ดังนั้นก็จะได้อาทำต่อไป จะได้เป็น ย้ายสมการปกตินะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ ฝั่งนี้หรือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ย้ายหนึ่งมาลบก็เป็นลบห้าลบหนึ่งได้ลบ หก ฝั่งนี้ย้ายสองมาหารสี่ได้เท่ากับ สอง หรือ x เท่ากับสองย้ายฝั่งนี้ก็เป็นลบหกหารด้วยสองก็คือลบ สาม ลบสาม พอได้แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นสมการค่าสมบูรณ์ นะครับสิ่งที่นักเรียนควรจะทำทุกครั้งแต่ ไม่เคยทำก็คือการตรวจคำตอบ แทน x ด้วยตัวแรกก่อน ด้วยสอง จะได้ ค่าสมบูรณ์ของสอง ในวงเล็บสองคูณ กันแล้วบวกด้วยหนึ่ง สอง สองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่ง ได้เป็นอะไร ก็ได้เป็นค่าสมบูรณ์ของห้า ซึ่งเท่ากับห้าก็ เป็น จริง ต่อไปก็แทน x ด้วย ด้วยอะไรแล้วได้ไว้ลบสาม จะได้ ได้เป็นสองคูณวงเล็บ ลบสามบวกหนึ่ง เท่ากับห้าฝั่งนี้ก็ของห้าไว้ เขียนเหมือนกับโจทย์นะครับเราก็ดูสองข้างเท่ากันไหม สองคูณลบสามได้ลบลบหก ลบหกบวกหนึ่งได้ลบห้า เท่ากับห้าอ่าโดยสมบัติโดยที่บทบอกแล้วว่าค่าสมบูรณ์ของจำนวนลบก็ได้ จำนวนบวกใช่ไหมก็ได้เป็นห้าเท่ากับห้าก็เป็น เป็นจริง งั้นตอบ ดังนั้นเซต คำตอบ ของสมการ คือ <coughs> คืออะไรละคือสองกับ ลบสาม ต่อไปข้อที่สองนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งเท่ากับ สอง x บวกสาม นะ ทำเหมือนเดิมเลยอ่ะทีนี้ครูจะให้เทคนิคใหม่ เอาเทคนิคใหม่ดีไหม ไม่ดีแบบเดิมก่อนนะครับวิธีแรกนะครับ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง ทำเหมือนเดิมนะครับก้อนนี้คือค่าสมบูรณ์ของ x แล้วเท่ากับก้อนนี้คือ a ใช่ไหม นั่นก็จะได้เป็น จะได้ x ลบหนึ่งเท่ากับ สอง x บวกสาม หรือ x ลบหนึ่งเท่ากับลบ a ใช่ไหมนี่คือเท่ากับ a ดังนั้น a คือ สอง x บวกสาม ก็ x เท่ากับลบ a ก็เป็นลบ สอง x บวก สาม งั้นแบ่งสองฝั่งอ่ะเขียนนี้แล้วนะแบ่งสองฝั่ง ฝั่งนี้อ่ะแก้สมการก็ได้เป็น ย้าย x มาลบใช่ไหม ก็ จะเหลือ x ย้ายสามไปลบก็จะเป็นลบ สี่ หรือว่า โอ้ยโทษย้ายสามไปบวก อืมก็ถูกแล้วนี่ครูดิ บวกสามใช่ไหม ย้ายเป็นลบก็เป็นลบสี่อ่ะ คราวนี้ก็ได้เป็น เอาลบคูณเข้าไปก่อนกลายเป็น x ลบหนึ่งเท่ากับ ลบ สอง x ลบสาม นะ ดังนั้นได้เป็น ย้ายข้างไปเอาลบสองย้ายมาบวกก็เป็น สาม x ย้ายลบหนึ่งมาบวกก็เป็น ลบสองจะได้เป็น x เท่ากับ ลบสองส่วนสามอันนี้คือวิธี ที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สอง <coughs> วิธีที่สองนะครับ ใช้ทฤษฎีบท เมื่อกี้มีอยู่สมบัติอยู่ข้อหนึ่ง ทฤษฎีบทที่สิบ มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า เรายกกำลังสองแล้วจะเท่ากับ x ยกกำลังสองใช่ไหม แสดงว่าก้อนนี้เท่ากัน ก้อนนี้เท่ากัน จากนั้นแล้ว เราจับยกกำลังสองสองข้าง ยกกำลังสองสองข้าง จะได้เป็น x ลบหนึ่ง ยกกำลังสองเท่ากับ สอง x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสอง อ่า ก้อนนี้กำลังสองตัวนี้ก็กำลังสอง ตัวนี้กำลังสองจะได้เป็นลายก็จะได้เป็น ตามทฤษฎีบทเมื่อกี้นะครับ ก็ได้เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งเท่ากับ สอง x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสอง พอได้แบบนี้ปั๊บก็ทำ เป็นกำลังสองสมบูรณ์ จะได้เป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับ สี่ x กำลังสอง บวก สิบสอง x ลบ โทษบวกเก้า แล้วก็แก้สมการอ่ะ สี่ฝั่งนี้อ่ะย้ายนี้มาลบ อ่ะกูย้ายงี้ย้ายย้าย ย้ายทางนี้ไปทางนี้ให้หมดนะ งั้นสี่ไปลบใช่ไหม หนึ่งลบสี่เหลือ ลบ สาม x กำลังสอง สิบสองย้ายเป็นลบก็เป็นลบ ยี่สิบไอ้โทษลบสิบ สี่ x เก้าย้ายไปลบก็เป็นลบ แปดเท่ากับศูนย์ เอาลบคูณตลอดก็จะได้เป็น สาม x กำลังสองบวก สิบสี่ x บวกแปดเท่ากับศูนย์ พอได้แบบนี้ปั๊บ ไงต่อ พอได้อย่างนี้ปั๊บนักเรียนก็แยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบ สาม เอ็กซ์ กับ x แน่นอน บวกกับบวกก็แน่นอน ก็จะกลายเป็น สี่ สอง ใช่ไหม เท่ากับศูนย์ จะได้ x เท่ากับ ลบสี่กับลบสองส่วนสาม เหมือนกันเลยเห็นไหมคำตอบได้เหมือนกัน สุดท้ายนักเรียนก็เอาไปตรวจคำตอบนะครับ ตรวจคำตอบอันนี้ให้ตรวจเอง นะตรวจเองก็คือแทน ค่า x เท่ากับลบสี่ ได้อะไร แล้วก็แทน ค่า x เท่ากับ ลบเศษสองส่วนสามอ่ะได้อะไร แล้วก็สรุปว่าเซตคำตอบของ สมการ คือเท่าไหร่ หามา ลองหาเองบ้างนะครับ อันนี้คือการคำนวณ นะหาคำตอบ การแก้สมการในรูปของค่าสมบูรณ์ นะครับในรูปของค่าสมบูรณ์ก็อย่างนี้ง่ายๆ ถ้าจดไม่ทันตรงไหนก็รีวายเอาย้อนดูเอานะครับ ย้อนดูเอาว่าตรงไหนยังไง แล้วก็ วันอังคารนะเตรียมสมุด ของครูเกียรติวิไลไว้ด้วยนะครับเพราะ ครู ฝากครูเกียรติวิไลไว้นะครูเกียรติวิไลจะสอน อังกฤษนะครับ ให้ แล้วก็ค่อยว่ากันต่อ ในเรื่องของการแก้อสมการนะ ในวันพฤหัสนะครับ หายได้นะครับตรวจคำตอบด้วยถ้า วันพฤหัสมาเรียกตรวจดูสมุดใครไม่เขียนนะครับ คนละสองทีนะครับ แจกรอยยิ้ม เดี๋ยวซื้อขนมเปี๊ยะมาฝาก กับน้องพิงพิงอะไรก็ได้นะ